ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเรา Bunny Arha นะคะ แล้วก็วันนี้หลังจากที่เราห่างหายจากการแกล้งคนไปแบบนานอยู่เหมือนกันนะคะ ในที่สุดโอกาสนี้ก็มาถึงค่ะทุกคน เราจะมาแกล้งคนกันนะคะวันนี้ แล้วเราก็ได้เหยื่อแล้ว นี่เหยื่อเป็นน้องคนนี้นะคะ โอเค แต่เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน ฮัลโหลครับ
อันนี้ อุ้ยเหี้ยตกใจ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ พี่ตกใจอะไรเสียงผมอะ
เดี๋ยวมันดังผมเปิดดังอะ
อ๋อ พี่อย่าเปิดดังนะครับ
โอ
เดี๋ยวจะตกใจเสียงอันรอเราของผม
เคขอโทษขอโทษ อันนี้เอ้ยไม่เอาไม่เอาคนนี้เข้าเยอะแล้วอันนี้อันนี้
หล่อเหลือเกิน
อันนี้อันนี้อันนี้
หรือว่าจะหล่อแล้ว
อันไหนครับ อันไหนซิตี้ครับ
เนี่ย
พี่ครับแฟนผมเขายืนนิ่งเลยอะ
อันนี้อันนี้ ไม่รู้
ไปซิตี้ ซิตี้ เข้าซิตี้
เขาอาจจะว่า อาจจะ stun ไงตินเออเขาอาจจะ stun ไงตินเออใช่
สีเขียวสีเขียว สีเอ้ยสีฟ้าสีฟ้า สีฟ้าพี่สีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้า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 ครับฟ้า พี่ไม่เอาสีเหลืองเหรอ พี่ไม่ชอบสายเหลืองเหรอครับ
แต่สีเหลืองก็ได้เอาปะล่ะ
อ๋อ
<chuckles>
สวยเลยครับพี่ สีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง
<laughs>
อาจจะไม่อยู่แล้วยังลงดา
ไปไปไปสีเหลืองไปสีเหลืองพี่ไปสีเหลืองไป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  เหลืองสีเหลือง
สีเหลืองเหรอ สรุป
อ่ะเหลือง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 
สรุป โอเคสีเหลือง
ผมชอบสายเหลืองครับ
ใช่ผมก็ใส่เหลืองหยอกหยอกหยอก
เฮ้ยเอาว่ะ
เหลืองเนี่ยเหลืองอะไรเออ
หยอก
พี่ไม่หยอกแล้วมั้งครับตั้งแต่เรื่องบนเตียงแล้วนะพี่
ต้องขยาย <chuckles> เฮ้ยต้องขยายความหน่อยเร็วสายเหลืองเนี่ยเหลืองอะไร
งั้นล่ะไหม
อ่ะสายเหลืองก็ yellow ไงครับพี่ งงอะไร
เป็นโลกเฮ้ยถูกต้องถูกต้อง
นี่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 ใช่ใช่พี่คนนี้ใช่ชื่อจริงไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ถ้าจะเล่นเซิร์ฟผมนี่ต้องทำไงครับ
อันดับแรกนะไอ้นี่คือวิธีของผมนะอันดับแรกนะคือเราต้อง
มัน
hack เข้าไปในระบบเซิร์ฟเวอร์ของ Minecraft เว้ยแล้วเราก็ใส่ชื่อลงไปหลังจากใส่ชื่อแล้วก็จะกรอกโค้ดมั่วๆอะไรของเราลงไปใส่มั่ว
โอเค
เกินครับพี่
ๆคุณบอกก็ คุณบอกก็บอกมั่วเช่นกัน
เกินครับพี่สาวเกินครับ
<chuckles> เออปวดหัวเลยอะ ทำไมพี่สาวเสียงแมนจัง ใช้แอปครับผม
พี่เสียงหล่อกว่าผมอีกอะครับ
<laughs>
พี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปีนี้20หยอก ปีนี้เท่าไหร่วะจำอายุตัวเองไม่ได้ครับผม ผมไม่แก่
20แก่ตายพอดี โอ้เฮียกูฟ้าบิดร่วง
ผมอยากคุยกับแฟนนะครับแฟนผมไม่พูดเลยอะ
เจริญเจริญเด้อ เขาไม่พูดจะคุยกับเขายังไงล่ะฮ่าฮ่า
ผมเสียใจมากเลยอะครับ
อะไรครับ ยังมีสาวรุ่นอีกคนหนึ่งไม่ต้องใส่ใจ
พี่สาวเขามีแฟนแล้วอะครับ
โอ้สาวรุ่นมีแฟนแล้วจบแล้ว มันมาแล้ว
เป็นไงอะครับ
ต่อยมันต่อยมัน
ถึงสีแรกอะครับ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮียเฮียโป๊ปเหรอ เออ
เฮ้ยเฮ้ย นายเกินไปนายนายนาย
มาดิมาดิ
เฮ้ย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 พี่ผมโดนตีพี่ช่วยผมร่วงแล้วครับ
เฮียตี พี่กระโดด
จบแล้วเพชรกับทองที่ผมได้มา
เฮ้ย สาวดุนกูทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยพี่ครับสีแดงบุกครับพี่ชิบหายแล้ว
อ่ะพี่ได้
พี่ย่อใส่ก่อนอันดับแรกทำพันธมิตรอ้าวเขาไม่มิตรด้วยครับพี่
มึงพี่ครับด่าไม่ได้น้อง
พี่ครับเขามาแล้วครับพี่
แล้วดื้อ
จัดการมันนะจัดการมัน
พี่
เรียบร้อย
พี่ช่วยอยู่ พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่ มันตายแล้วเหรอ
ตายแล้วครับ แหมแฟนผมเนี่ยเก่งจริงๆเลยเขาฆ่าได้อะ
มาชมมา เฮ้ยทำไมสาวดุนเขาเงียบอ่ะ
พี่รู้ป่ะคะว่าแฟนผมเป็นผู้ชายอะ เนี่ย
ไม่รู้
เขาใช้ skin ผู้ชายเขาเป็นผู้ชายครับ
เขาเป็นผู้หญิงครับเป็นผู้ชายครับ
อาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้
เขาเป็นผู้ชายครับผม ทำไมเป็นผู้หญิงที่เสียงแมนขนาดนี้ ทำไมเราถึงเกิดมาเสียงแมนอย่างนี้นี่ไม่เข้าใจนะเออจะอ่อนหลักค้าง
อันจริง
ครับขอบคุณครับ
อย่างนั้นนะครับ
อย่ามาใกล้นะมานี่กูต่อยนะ
เออ
มานี่กูต่อยนะ ว่ามึงเฟี้ยว
ทำไม
ชิบพูดถึงแล้วนะ
พี่สาวโหดจังครับพี่
พอดีว่า
มาละ
เออมันจะระเบิด
มาจะกลับมาละ
จะระเบิดเวลาว่ะเฮ้ย
มาแล้วมาแล้วผมมาแล้วผมมาละเฮ้ยกูจะตกไอ้เหี้ย
เอามันระเบิดฆ่าตัวตายไอ้นี่มันโง่ สงสัยมันคงจะบอกว่ามันกลัวสาวดุน มันกลัวอำนาจแห่ง Excalibur อันยิ่งใหญ่
โอ้แฟนผมหายไปไหนครับเนี่ย
ถูกว่า
แม่ถอดปลั๊กเน็ตครับ
โอ้ยเขาเข้ามาแล้ว
กูแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเขาฆ่าผมวะ
เอาแล้ว ไอเนี้ยมันเหิมเกริม
ไม่ได้แล้วผมต้องรีบจบเกม
เขาจะทวงคืนอำนาจของเขา
ใช่มาช่วยพี่หน่อย
เอาผมล่วงเอา จบแล้ว
อีสาวรุ่นสาวรุ่นไปไหนเนี่ยสาวรุ่นไม่มาช่วยเลย
ผมว่าฆ่าตัวตายด้วย
ต้นพี่ต้นมาช่วยผมหน่อยดิพี่ต้นผมแตกนะเนี่ยพี่ต้น พี่ต้นอยู่ไหนเนี่ย ฮะ
ลูกผู้ชายต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองมันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยไม่เกี่ยวกันละแล้วก็ตู้ม
สาวมันสาว
ตาย
ไม่ได้อะผมจะไว้ชีวิตเขาไม่ได้ละเขาตีผมอะ
ไหม พี่บอกแล้วไอ้พวกเคียเนี่ยอุ้ย โทษโทษโทษ พวก
โอ้ค้างค้าง
เบลล่า
อื้อฮือค้างอื้อฮือ
ยังป้า
อื้อฮือค้างอือ
เฮ้ยกูโดดไปถึง หน่อยดิขอปั๊มคิวหน่อยดิเด็กห่าเนี่ย
พี่ผู้สาวครับอย่าเพิ่งโชว์ความสวยของตัวเองดิครับพี่มาช่วยพวกผมก่อนได้ไหมครับเนี่ย
เลยโดดไปเลยโดดไปเลย
ว่าผมจะกลัวเหลือเกิน
มาแล้วพี่มันต่อมาหลังไปนะพี่ต้น
ดูๆๆผมจะฆ่าเขาผมจะฆ่าเขาผมจะฆ่าเขา
เขาจะกระโดดมาตี
มึงมามึง
เลยพี่ต้น
ไหม
แตกนะ มึงมามึงร่วงนะ มึงมามึงร่วงนะ
เสียงรั่ว เฮ้ยพี่ต้น
ไปเลยครับจัดการเลยครับตีเตียงจบเกมใน3 วิ
<chuckles>
ปั๊มคิวก่อนละกัน
นี่มันการหยามเกียรติลูกผู้ชายนี่หว่า
ปั๊มคิวก่อนละกัน
หยามเกียรติลูกผู้ชาย
อีเฮ้ยโอ้โอ้ใครถูกมาพี่ต้น พี่นี่แม่งดื้อนะ
<chuckles>
ก็ว่าไว้ดีๆพี่
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ดูเดี๋ยวอุดให้เดี๋ยวอุดให้เดี๋ยวจะสร้างให้สวยๆเลย
ต้นแล้วพี่ต้นแล้ว ต้นพี่ไม่ตีมันหวา
เออพี่สงสาร
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
เขาก็ยังเล่นนะ
เขา
โอ้ย
ครับเนี่ย
ใครอ่ะ
เอ้ยโทษนะแต่ว่าเราต้องจบเกมว่ะ
เอ้ยเดี๋ยวตีนมันอยู่ข้างใน
แต่สวย
ทุกคนครับฮัลโหล
เอาชนะ
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยคณะเขาพูดแล้วอะทุกคน
เมื่อกี้ผมหลุดอะ
คณะเขาพูดแล้วอะ ผมคิดถึงเขามากเลยอะเขา
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ ผมไม่ได้ยินเลยผมไม่ได้ยินเสียงเขามามากกว่า900 ปีแล้วอะโอ้โห
ออกไปยังพี่
ออกมาแล้วครับ
พี่ต้นอ่ะพี่ต้นอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
ไอ้ผู้สาวพี่
อยู่นี่
ผู้สาวอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ข้างนอกครับมาแล้วครับ <chuckles> อยู่ไหนนี่
นี่เข้านี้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 
เจ็บคอเหลือเกิน
เอาสีเหลืองมาเดิมเอาสีเหลืองเข้าสีเหลืองเร็ว
คณะ
สีเหลืองครับสีเหลืองสีเหลืองสายเหลืองครับสายเหลือง
เรียกว่า
ฮะไปอันไหนกันอะ
เออ
อันริมสุดอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อันริมสุดขวาอะอันริมสุดขวาพี่ต้น
สีเหลืองครับพี่สีเหลือง
โอ้สายเหลืองนะเราชอบสายเหลือง
มาดาใช่ไหม
โอ้โหเนี่ยนี่ไม่แบบค่อนข้างชุดเกราะนี่ค่อนข้างจะเป็นเหล็ก
ไอตินเราต้องใส่เหลืองใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่เหล็กธรรมดานะเนี่ยเหล็กเนี่ยไม่ใช่เหล็กธรรมดานะ
เหล็กอะไรครับ
อุ๊ยเหล็กไหลครับผม
ไหล
ไหลไปไหนอะครับ
ไหลลงน้ำครับ
พี่ไม่เก็บขึ้นมาพี่
เออไม่เก็บครับผม
คณะนี่แฟนปินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะเขาเป็นผู้ชาย
บ้าเขาเขินอะ
อันแสดงพี่ต้นก็ต้องแฟนผมมาดิ
เราจะตายพร้อมกัน
ต้องเป็นแบบนั้นแล้วล่ะครับต้องเป็นแบบนั้นละ
เออช่างแม่งเลย
พี่เราไม่ย้ายแมปเหรอครับ
นี่อันนี้ ย้ายย้ายย้าย
ย้ายย้ายย้ายเอาไป
นี่
แมปไหนดีครับพี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
เอาปารีสใช่ไหมครับไปครับ
เน้นเหลืองครับเราไม่เน้นสีอะไรทั้งนั้นครับ
เหลืองเหลืองต่อครับเหลืองต่อเหลืองต่อ พี่ผู้สาวหายไปไหนครับพี่ผู้สาว
โอ้โห
เฮ้ย
หายละหายละ
ย้าย
พี่ผม
ขอร้องแล้วนะอย่าฆ่าเราขอร้องแล้วนะ
ผมถ่ายได้ว่ะ มันโปรอ่ะพี่ มันวาร์ปได้ หรือว่าเน็ตผมไม่ดีวะ
อ่าสีฟ้าด้วย
เฮ้ยสีแดงสีแดงมันวาร์ปได้อะครับ
ครับมาโปใช่แล้วมาโปมาเสียงอะไรครับ เสียงอะไร อ๋อ
เป็นจังหวะเลยโคตรเท่เลย
อะไรวะครับเนี่ย
เดี๋ยวถามจริงนี่เสียงอะไร
อย่างวะครับ
What the What the แมวนั่น
ถ่าย เป็นจังหวะสามช่าด้วยนะครับโคตรเท่เลย
<chuckles>
ตื้อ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 
และติน และ
ครับทุกคนครับ ทุกคนครับทุกคนครับทุกคนครับ
ขอร้อง ใครมาถ่ายจังหวะสามช่า
ทุกคนครับทุกคนครับทุกคนครับ
สีแดงมันเอาอะ
ทุกคนครับ
สีแดงมันเอาตูด
ทุกคนตีถูกไป
ครับครับเย็นครับ
คุณตายหรือยังครับ
ครับครับได้ยินครับ
ครับพี่ครับ
ครับ
พี่ครับ พี่ชอบผู้หญิงผู้ชายอะครับ
เออพี่ชอบผู้หญิงผู้ชายเหรอครับ
ถามใครอะ
ชอบผู้หญิงผู้ชายอะครับ
ถามใครเนี่ย
ถามพี่อะครับ
พี่ ถามพี่อะครับ
พี่
ถามพี่อะครับพี่ตอบพี่ตอบครับพี่ตอบครับพี่ตอบ
พี่ อ๋อ
พี่ครับพี่อย่าเพิ่งเขินครับพี่ตอบคำถามผมก่อนครับ
ผู้หญิง พี่ชอบผู้ชายผู้หญิงครับพี่ชอบผู้ชายผู้หญิงครับ
ถามผู้หญิง ด้วยแหละ
ผู้หญิงครับผมทำเสียงผู้หญิงได้นะครับพี่ชอบแบบไหนครับ
เอาแล้วคิดหนัก <chuckles>
ครับ
คิดหนักเลย
ครับครับ
ครับพี่ครับ
เลย
พี่ชอบผู้ชายหรือผู้หญิงเหรอครับ
คิดหนักเลย
ผมบอกว่าผมทำได้นะครับ
ครับผมครับผม
พี่ชอบผู้ชายหรือผู้หญิงเหรอครับ
ชอบแบบไหนครับพี่ชอบแบบไหนครับพี่
ผู้หญิงครับชอบ ชอบผู้หญิงครับ
พี่ชอบผมป่ะครับผมยอมเลิกกับคณะมาคบกับพี่เลยนะครับ
ผู้หญิงครับชอบ นี่นายนี่นายทิ้งเหรอ
ตอบรับตอบรับเชื่อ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 ตอบรับเลยตอบรับ
บ้าบอ ยังอะ
พี่ผมยอมเลิกกับคณะมาคบกับพี่เลยครับผมคบกับคณะมาได้2 วันแล้วอะครับ
ตอบรับเชื่อเชื่อเชื่อ เชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อแบงค์เชื่อแบงค์เชื่อเชื่อตอบรับมาเลยตอบ ได้ได้เชื่อ ทำเสีย
ไอ
ได้ครับไม่ได้ครับ
เร็วๆแล้ว
อะไร
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ยูอะยูจะไปจะโลกหน้าแล้วถ้ายูตอบรับอะเห็นเปล่า ตอบรับ
โอ้
อย่าปฏิเสธ ปฏิเสธเนี่ยโดนดาบแทงแน่บอกเลย
โห
เชื่อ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 จริงๆจริงๆ เชื่อเชื่อ
เพื่ออะไร
เชื่อ
นั่นดีครับ
ทำตอบรับมาเสีย
รับอะไรครับ
แค่นั้นแหละ
ครับพี่ครับพี่จะ
แสดงแสดง
พี่ชอบแบบไหน
พี่ชอบผู้หญิง
แสดง
ครับพี่ชอบแบบไหน
ครับพี่ชอบผู้หญิงครับ
พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
พี่ชอบผู้หญิงแบบไหนครับ
<chuckles>
พี่ชอบผู้หญิงแบบไหนครับ
ได้ทุกสไตล์ครับ
แล้วทุกสไตล์อะครับแล้วพี่ชอบผมไหมครับ
ได้ทุกสไตล์
ผมเป็นผู้หญิงให้พี่ได้นะครับ
ได้พี่ชอบพวกผมไหมอ่ะ
ผมยอมเลิกกับคณะมาคบกับพี่เลยนะครับพี่
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้
พี่พี่พี่น่ารักมากเลยอะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ครับ ไม่อนุญาตครับ ตรงไหนครับ
กลัวผมต้องปิดไมค์แล้ว
คณะห่วงครับคณะห่วง
จังหวะเนี้ย
คณะเขาไม่ห่วงครับขนาดคณะเขายัง
ไม่ให้ไม่ให้ไม่
พี่มีแฟนยังครับพี่มีแฟนยังครับ
พี่มีบทให้ผมพูดไหมครับผมนึกไม่ออก โอ้ใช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 ้
อ๋อ มีนะครับสองคนเลย
โอ้โหพี่ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
จะทำแบบ
ผมขอ
ตาลีกับ
พี่
how to มีแฟนสองคนหน่อยดิ
ไปพี่ พี่แฟนใหญ่
แฟนสองคนของ
ตาลีกับอี
โอ้ทำไม่ได้
พี่เป็น
ซูซุ
เลย
ผู้หญิงทั้งคู่เลยเหรอครับ
อ๋อพัดลม
อ้าว
ทำไมเสียงพัดลมมันเหมือน
พี่ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนแบบนั้นผมมีประมาณห้าตัวเลยพี่
เหมือน
พี่รู้ป่ะ ว่าทำไมผมถึงคบกับคณะ
ทำไมอะ
เพราะว่าเขาทำเสียงผู้หญิงได้
ผมยังไม่รู้ อ๋ออ๋อเออ
ได้พี่ผมทำได้ผมทำได้หลายเสียงเลยเนี่ยดูดิเห็นไหม
แหมลองให้คณะทำเสียงผู้หญิง
เห็นไหมเห็นไหม
ชอบแบบไหนครับพี่ชอบแบบไหน
พี่คือไป
เลคอนโลเลคอนโลเลคอน
เอาแบบไหนอะครับ
โลลิคอนโลลิคอน
หรือคอนแบน
พี่เขาบอกโลลิคอน
พี่เขาเอา มาดิคอน สะสะ พี่อย่ามองผมอย่างนั้นดิพี่
เฮ้ยพี่เขาตั้งหน้าตั้งตารอแหละ
<laughs> โอเค ไม่มอง
ฮัลโหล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 
น่ากลัว
ฮัลโหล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 
ผมว่าแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเขาทำเสียงแล้วอ่ะพี่
เกินไป
เออเขาทำเสียงฮัลโหลฮัลโหลแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงพี่เหมือนปะเหมือนปะ
ฮัลโหล
แฟงแฟงแฟง แฟง
พี่แฟงสวัสดีค่ะ
พี่อึ้งปะพี่เห็นปะเหมือนปะ
ไม่ แฟงฟังนะแฟง
โอ้ย
ฟังดีๆนะเอาเสียงเนี้ยไปเปรียบ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
เทียบกับเสียงผู้ชายเขานะเว้ย
ชื่อค่ะหนูชื่อคณะนะยินดีที่ได้รู้จัก
ลองเปรียบเทียบกันดูเว้ยเออ ลองเอาไปเปรียบกันดู
เหมือนปะพี่เหมือนปะพี่
เนี่ย
ปลอมปลอม
ยอดนักสืบ
ชื่ออะไรพี่อายุเท่า
เสียง คัก
โอ้ย
ไหร่
กัน เหมือนยอดนักสืบ
ๆแอป
ชื่ออะไร
จิ๋ว
แอปปลอม
อ่ะพี่อายุเท่าไหร่เหรอ
ปลอมเสียงแอปปลอมเสียงแอปปลอมเสียง
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มี
ครับผมเอา
โอ้ย
เลยครับแอปปลอม
ตรงๆนะคะพี่ผม
ใช่
เสียงไม่มีเลยครับ คณะแบบเป็นความสามารถพิเศษเลยครับ
เจ็บคอแล้วอ่ะ
อ่า
จริงๆนะ จริงๆนะ
เสียงเหมือนผู้หญิงจริง
สวัสดีก็ได้นะ
ใช่ไหมครับ
จริงเหรอมีเขินเลยอะครับ
นี่ ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
เสียงเขาเหมือนผู้หญิงเกินว่าผู้หญิงเลยแหละตัว
ครับ เอ้ย
คนที่
บอก
ไอ้
เป็นผู้หญิงคือ
แล้วไง
มันนะ
พี่ผู้สาวครับพี่
ตอบตกลงไปเว้ยบอกไปแล้วว่าตอนนั้นให้ตอบตกลงไป
คนนู้นครับพี่คนนู้นครับไม่เชื่อผมคนนู้น
เออ
คน
ไม่เขา
ครับคน
นี้อะครับคือผู้หญิง
เป็นผู้ชายเว้ย เขาเป็นผู้ชาย
นี้ครับ
เออ
พี่ครับคนนี้ครับพี่ คนนี้แล้ว
คนนี้อะเขาใช้แอปปลอมเสียงครับพี่นี่ผมบอกเลยนะ
พี่ครับ
สวัสดีนะสวัสดีสวัสดีสวัสดี
มาดูแมวไหมครับห้องผมมีแมวตั้งสองตัว
อ๋อมีเมียเหรอครับมีเมีย
มีแมวมีแมวมีแมวครับ
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
มีเมีย
มาดูไหมครับห้องผม
ครับผมได้ยินมีเมีย
แมวนี่ไม่ใช่แมวธรรมดานะ
แมวอะไรครับ
แมวครับ
แมว <chuckles> จะไปไงต่อวะคิดไม่ออกแล้วอะ
แมวแมวแมวตัวสีดำ อ่าโอเคโอเคครับพูดมาครับ
ไม่สนใจหนูเลยอะร้องแล้วนะ
อ๋อ
เสียงเขาเหมือนผู้หญิงจริงๆ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ขนาดตอนผมฟังครั้งแรกผมยังแบบ
อืม
อึ้งอะ
อึ้งมาก
ก็เลยชอบเลย
ใช่ครับหลังจากนั้นผมก็แบบคบกับเขาเลย2
อึ้งแบบ มาก
วัน
อึ้งกิม
ความรักของเรามันไม่สำคัญเลยเหรอคุณ
ปีผม
อาตรงกับ
เฮ้ยคณะ
ทำแต่แบบว่า
พลังงานยิ่งใหญ่
แบบว่า
ครับ
ตีสองปุ๊บเราเลิกกันเถอะวะ
ความ ชอบ ไว้
เราเลิกกันใช่ไหม ได้เหรอเราเลิกกันตอนนี้เลยก็ได้นะ
โคตรมั่นหน้า
คณะเราคงต้องบอกเลิกกับนายวะ เราว่าเราเจอคนที่ใช่กว่าวะ
ทำไมวะ
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
คนคนเนี้ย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 
คือใครวะ
เขาไม่ใช่เพราะเขาไม่ใช่คนธรรมดาด้วยนะพี่
คนเนี้ยคนเนี้ย
เออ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 
บ้าบอ
คนธรรมดาด้วยนะ
เอาพี่หนีไปไหนครับพี่
พี่ครับพี่ครับ
โอเคค่ะทุกคนก็ น่าจะแบบ <laughs> พอดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนี้เราเจ็บคอไม่ไหวแล้ว คลิปทั้งหมดนะคะใช้เวลาอัดประมาณแบบ1 ชั่วโมง ซึ่งเรา ตัดแน่นอนค่ะเพราะว่าคือเราอัดใช่ปะมันอัดแบบทุกอย่างไงเอออัดตั้งแต่ ที่เราเริ่มแกล้งแล้วก็เล่นอะไรไปด้วย แต่ว่าเราจะตัดเราตัดคลิปให้มันสั้นลงเนาะ ก็จริงๆควรพอเหอะ เพราะว่าตอนนี้เจ็บคอไม่ไหวแล้ว ตอนนี้แบบเอ็นแทบจะขึ้นที่คออะค่ะทุกคน แต่ว่าเราจะไม่เฉลยนะคะ เราจะให้แบบ คุยแบบนี้แหละ ไม่เฉลยเนาะ <laughs> ก็ อ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิป ที่ไร้สาระแล้วก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ อ๋อใช่ ในคลิปที่เราแกล้งคนไปคลิปแรกอะมีคนขอให้เรา ลองแบบว่าสอนทำเสียงผู้ชายอะเยอะมาก เอาเป็นว่าคลิปหน้านะคะ เราจะมาสอนทำเสียงผู้ชาย แต่ว่าคลิปนี้ยังก่อนเนาะ เพราะว่า เรามาแกล้งคนแบบเรียวๆเลยอะ ไม่ได้มีการเตรียมพร้อมอะไรเลยนะคะ โอเค เรา จบคลิปเพียงเท่านี้แหละ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ พร้อมกับ เหยื่อของเราวันนี้ค่ะทุกคน พร้อมกับเหยื่อของเราวันนี้ <laughs> สตีฟคุง โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย